ตอนนี้หลาย ๆ คนอาจจะกำลังสนใจใช้ Line Official Account เห็นคนขาย online ใช้กัน แต่ยังไม่รู้ว่าฟังก์ชันไหนบ้างที่สำคัญมาก ๆ ของ Line อันดับแรกเลยสามารถ broadcast ได้ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะเคยเห็นตาม Official Account ที่เราติดตาม ซึ่งปัจจุบันสามารถ broadcast ตามคนที่เราติดแท็กได้ เช่น ลูกค้าที่ซื้อครีมโดยเฉพาะ หรือว่าลูกค้าที่เปิด broadcast อันนี้ดูเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ตรงกลุ่มลูกค้าไม่รำคาญประหยัดเงินเราได้อีกด้วย ส่วนต่อไป message ในการ broadcast ปกติเวลาเราส่งรูปให้เพื่อนในไลน์ส่วนตัวมันจะเป็นรูปเล็กต้องดาวน์โหลด การ broadcast ของ Line จะมีสิ่งที่เรียกว่า rich message เป็นสี่เหลี่ยมภาพใหญ่ หรือจะเป็นภาพแนวไซส์อื่นก็ได้ ซึ่งพอ broadcast ไปปุ๊บจะเป็นภาพเต็ม และสามารถฝังลิงก์ทำให้ลูกค้ากระโดดไปอ่านต่อในที่ที่เราต้องการได้ด้วย นอกจากนั้นสำหรับคนที่มีสินค้าหลาย ๆ ตัวหลาย เอส เค ยู สามารถ broadcast ด้วยการ message ได้ คือการ broadcast เก้า รูปในครั้งเดียวกันทำให้ลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะสนใจสินค้าตัวไหน และสุดท้ายคือ rich menu เป็นส่วนที่สามารถ pop up ด้านล่างขึ้นได้ ซึ่งมันจะเป็นได้ทั้งตัวแคตตาล็อกหรือสามารถวางช่องทาง online อื่นให้ลูกค้ากดไปติดตามได้อีกด้วย แนะนำให้ทดลองใช้แล้วยอดขายคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ